สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ เมื่อนี้หมอสมบัติเกษตรสัญจรครับผมเมื่อนี้มา อำเภอนาจะหลวยครับพี่น้องเกษตรกร อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนที่ถึงนาจะหลวย 10-20 กิโลนะครับ กสิมี หน้าเขานะครับหน้าเขา ทั้งข้างถนนนะครับ มีหน้าเขามี ยางพารานะครับ วันนี้ ช่องฮัลโหลการเกษตรนะครับทำรายการเกษตรสัญจร เพื่อเกษตรกรไทยนะครับ เมื่อนี้ก็มาเบิงในหน้าเขานะครับก็มียา หลายอย่างนะครับ ที่เก็บตัวอย่างมาได้ก็มีสโหนหินครับผม มีสโหนหิน สโหนหินสโหนแดง นะครับมาถ่ายเบิ่งไกลๆบ้างครับสโหนแดง ถอนเบิ่งครับมีสโหนแดงครับผม นะครับมีต้นสโหนอันนี้ขึ้นว่าสโหนแดง อีกอย่างหนึ่งกับสโหนคือกันครับผม แต่ว่าตัวนี้มันสิเป็นดอกเหลืองๆกับกินได้นะครับ ต้นสโหนแบบเอามาใส่ไข่เจียวนะครับผม ก็ถ้ามีระบาดในหน้าก็ ดอกสีเหลืองๆครับบางคนก็ไปปลูก ขายใส่ไข่เจียวนะครับต้นสโหนนะครับ สโหนนี่ถ้าเกิดว่าเป็นหลายๆหนึ่ง แย่งกินอาหารสองลมทับเข่านะครับถ้ามีจำนวนหลายในหน้าเข่าครับผม นะครับอันนี้คือต้นสโหนแดงนะครับสโหนแดงในนาข้าวนะครับสำหรับตัวยาที่จะแนะนำพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ต้องใช้ตัว ยาฆ่าเพอครับผม ฆ่าเพอจะกำจัดพวก หญ้าใบกว้างนะครับหญ้าใบกว้างในหน้าเขานะครับ ยาฆ่าเพอ จะกำจัดใบกว้างได้ทุกอย่างครับเช่นสโหนหินสโหนแดง กกใส่เอียนครับผมต้นใส่เอียนเทียนหน้า แล้วก็พวก ผักปอดครับผมผักปอด นะครับ บวกกับอาวอนกาดครับอัตราการใส่ครับค่าเพอ ค่าเพอใส่ประมาณ ฝาเคิงครับผม ฝาขวดนะครับฝาขวดต่อน้ำ20 ลิตรอันนี้ฝา1ฝาครึ่งนะครับ บวกกับอาวอนกาดครับ อาวอนกาดจะ เป็นยากระตุ้น การออกฤทธิ์ยานะครับแล้วก็เป็นยาจับใบ แล้วก็ปรับสภาพน้ำความเป็นกรดเป็นด่างได้ดีครับอาวอนกาดนะครับใส่2ฝาครับ ฝาขาวๆต่อน้ำ20 ลิตรครับผม อีกตัวหนึ่งครับที่จะแนะนำคือ จะมียาพวก หนวดปลาดุกครับผม หนวดปลาดุกในหน้าเขาครับผมอันนี้ต้นหนวดปลาดุกครับผม หนวดปลาดุกนะครับ แล้วก็พวกกกต่างๆนะครับกกผือ ไข่เขียดไส้กกไส้พวกนี้ครับ ระยะการฉีดนะครับ ขอแนะนำตัวตองดีครับผม ตองดีนะครับ ตองดีบวกกับอาวอนกาดก็จะได้ไข่เขียดครับผม ไข่เขียด ต้นใส่เอียนนะครับ ใส่เอียนเทียนหน้านะครับ ตองดีจะฉีดเข่าประมาณ15 มื้อครับ15 ถึง 20 มื้อ ตองดีนะครับบวกอาวอนกาด อัตราการใส่ครับผม ตองดี2 ถึง 3 ช้อนแกง ต่อน้ำ20 ลิตรครับนะครับบวกกับอาวอนกาด อาวอนกาดใส่2ฝานะครับ2ฝาขาวๆนะครับต่อน้ำ20ลิตรครับผม ตองดี้บวกอาวอนกาด ถ้าเป็นหญ้าไข่เขียด กกทราย แล้วก็ ต้นใส่เอียนครับ แต่จะฉีดเข่าระยะ 12 ถึง ประมาณ 20 มือครับ 12 ถึง 20 มือครับ ถ้าต้นใหญ่นะครับ30 มือเนี่ย มันจะบ่ได้ผลนะครับใส่ตองดีต้องใส่หญ้าอ่อนๆเช่นพวกไข่เขียดกกทราย ผือ ต้องฉีดระยะเข่า12 ถึง 15 มือได้ผลดีครับสำหรับหน้าเข่านะครับผม เดี๋ยวจะพาเบิ่ง หน้าเข่านิดนึงนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ ในหน้านี่ก็จะมีกกทรายนะครับกกทรายแล้วก็ พวกไข่เขียดหลายครับ ถ้าพวกที่ จะกำจัดได้ผลก็คือ เข่าประมาณ 12 ถึง 15 มื้อนะครับ ถ้าเลยจังซี่ต้องฉีดพวก ทูโฟดีหรือว่า ไซเอนี่นะครับฉีดไซเอนี่ เป็นหญ้าใหญ่จังสิได้ผลนะครับ ตองดี้บวกไซเอนี่นะครับ ฉีดพวก ผือต่างๆนะครับจะได้ผลดีนะครับ ถ้าต้นได้น้อยหรือว่าอายุเข่าประมาณ12 ถึง 20 มื้อใส่ตองดีครับผมอัตราการใส่ประมาณ3 ช้อนแกงครับผมจะได้ผล ในพวกผือพวกไข่เขียดครับแล้วก็ต้นสายเอียนนะครับ ตองดีนะครับ ถ้าจะติดต่อสั่งซื้อก็เบอร์โทร 099-4259442 นะครับเมื่อนี้ก็อยู่แถว น่าจะรวยมัดมือครับเมื่อนี้ครับ นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ